เอาต่อนะครับผม ต่อนะครับ ต่อนะครับผมก็ รุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเอาพูดถึงเชิงลึกกันเลยนะครับ ก็หลวงพ่อได้มอบหมายให้คณะลูกศิษย์นะครับได้ไปดำเนินรายการนะครับนี่นะครับดำเนินรายการ ดำเนินงานนะครับปรากฏว่าทำไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ทางหลวงพ่อก็ได้นะครับ ได้เขาเรียกว่า ทางหลวงพ่อก็ได้มารับช่วงต่อจากลูกศิษย์นะครับก็เลยตกเป็นของวัดนะครับวัดจัดสร้างนะครับเอาเป็นว่าเข้าใจนะครับ นี้นะครับรุ่นนี้คนเก็บเงียบมากนะครับและก็บอกให้เป็นเหรียญที่นิยมนะครับในสายของพระที่รับตาตั้งมาเนี่ยถ้าตามจริงอ่ะรับตาตั้งจาก ตั้งแต่ปี59มาเนี่ยที่วัดมาเนี่ยปีนี่คือวัดจัดสร้างเป็นรุ่นแรกเลยนะครับเหรียญเนี่ยนะครับรุ่นแรกนะครับ รับตาตั้งนะครับเป็นพุทธโมกนะพระรารามนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่วัดจัดสร้างนะครับที่มีประวัติชัดเจนนะครับคือวัดจัดสร้าง นะครับ สร้างอย่างละเหรียญละ 1,000 องค์นะครับ 1,000 องค์ นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บ แล้วผมก็ไม่ได้เปิดนะเหรียญเนี่ยเพราะผมก็ไม่มีละ ผมเปิดไปเยอะแล้วนะครับผมแบ่งให้บูชาไปโอ้คนก็บูชาไปเยอะนะปีที่แล้ว นะครับแต่นี่ก็จะ มีให้อยู่นะครับมีให้อยู่10 องค์นะครับ10 องค์นะครับใครที่จะสนใจก็ยังไงก็ นั่นมานะครับผมก็ไม่ช่วงนี้ก็ไม่ได้บอกเลยครับผมก็สร้างเพจ Facebook ขึ้นมานะครับเพจ Facebook หรือใครติดต่อ ID Line หรือเบอร์โทรนะครับโทรได้นะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างโทรมานะครับทักมาเพจ Facebook ก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่ทราบเพื่อจะได้รู้ข่าวสารข้อมูลนะครับในเชิงลึกนะครับในสายพุทธโมกนะครับถ้านึกถึงสายตรงพุทธโมกก็นึกถึงผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับผมหนึ่งในนั้นต้องมีผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับเป็นน้องเล็กนะครับให้เกียรติที่ใหญ่เสมอนะครับแต่การทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาเผยแพร่นะครับเป็น พุทธบูชานะครับ ข้อมูลผมณวันนี้นะครับอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับแต่วันหน้ามีประโยชน์แน่ผมคิดว่านะครับ คน ผู้มาศึกษานะครับ มาศึกษาเป็นประโยชน์ต่อผู้ศึกษาในอนุชนคนรุ่นหลังนะครับ ผมทำให้นะครับไม่ต้องมาเถียงกันไม่ต้องมาอะไรกันนะครับอิงข้อมูลตามที่ลงได้นะครับตามที่ลงได้นะครับ ผมถ้าเกิดผิดพลาดก็ผมจะแก้ให้ถูกนะครับแก้ให้ถูกแต่ผมแก้มาแล้วครับแต่ผมก็จะกรองมาแล้วนะครับถ้าก่อนที่จะมาทำอะไรนะครับได้ศึกษาได้ไต่ตองมานะครับไต่ตองมา ให้ควรมาแล้วครับสมควรที่จะ ลงนะครับเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็ในกรณีศึกษาในสาย ของหลวงพ่อหนุนนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะครับ เฉพาะวัดจะสร้างนะครับที่ผมเอาลงให้ชมนะครับถ้าเกิดว่ามีบางคนบอกว่าทำไมไม่เอาของผู้จะสร้างมาก็ มีเคยเอาของอาจารย์สกลมาครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่อยากเอามาเพราะว่ามีหลายท่านก็บอกว่าโอ้ทำไมไม่เอาคนนั้นนี้บ้าง คือมันจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับของวัดเหมือนกันไหมครับของวัดเหมือนกันนะครับหลวงพ่อนะครับอยากให้มีความสมัครสามัคคีกันนะครับในสายนะครับของพุทธโมกนะครับจะได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะไม่ต้องแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายนะครับงานบุญเราก็ไปร่วมนะครับวัตถุมงคลนะครับชอบรุ่นไหนก็เช่ารุ่นนั้นนะครับและหลวงพ่อประกาศด้วยว่าไม่ให้ใครสร้างแล้วนะครับ ก็ไม่ให้ใครสร้างแล้วมีรุ่นที่ สร้างรุ่นสุดท้ายของคือหลวงของพี่นกต้นนะครับต้องพูดเลยครับโมทนากับพี่นกต้นด้วยนะครับได้ทำบุญกับหลวงพ่อทำบุญเยอะพอสมควรนะครับถือว่า เป็นที่ ตอนนี้ก็ได้ช่วยงานวัดอยู่นะครับอันนี้คือมาพูดให้ฟังนะครับคุยไม่นั่นอะไรกันนะครับแล้วก็ จะ พูดให้ฟังว่าคือทางของคือจัดทำออกมาเนี่ยไม่ว่าของผู้สร้างหรือของวัดจัดสร้างนะครับเป็นของวัดเหมือนกันแต่ว่าของไม่ใช่วัดถ้าเกิดหลวงพ่อไม่ใช่หลวงพ่อสร้างเราก็แยกออกมานะครับแต่ว่าการจะเช่าหาหรืออะไรนะครับผมก็บอกว่าตามที่เรานั่นเลยครับตามที่เราชอบนะครับเราชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับเงินในกระเป๋าท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับอะไรก็ต่างๆครับไม่ออกเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยทำไมไม่บอกของพี่บ้างนะครับไม่ออกของพี่ไปพูดบ้างนะครับมันจะนั่นกันนะครับเอาเป็นว่าเราผมขอเป็นคนกลางนะครับ ให้เป็นมาเป็นสื่อนะครับให้เป็นผู้ที่เช่าหาตัดสินใจดีกว่านะครับแต่ผมจะได้เน้นของวัดนะครับที่ได้เก็บนะครับแล้วก็คิดว่าไม่ใช่แค่ผมเก็บแค่คนเดียวนะครับแล้วก็มีหลายท่านแอบเก็บด้วยนะครับและพระออกต่างประเทศด้วยนะครับข้างในเก็บด้วยนะครับแล้วก็กระจายกันนะครับปีนี้ผมคิดว่าไม่กี่ปีนะครับพระประมาณสัก2 ปีเนี่ยปี2 ปีเนี่ยพระหลวงพ่อกระจายกันเยอะจะมีคนรู้ตอนนี้ก็มีคนรู้จักเยอะนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะครับใครที่ได้ไปกราบท่านก็ถือว่าเป็นบุญนะครับท่านปฏิสันถานสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องกรรมฐานกันสักหน่อยนึงครับเดี๋ยวต่อนะครับต่อโอเคนะครับ ขอจบการอันนี้ในเรื่องพระนี้นะครับเดี๋ยวมาพูดกันเรื่องกรรมฐานกันดีกว่านะครับ